รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทุกๆข้อในร่างกายของเราจะมีกระดูก2ชิ้น เมื่ออายุมากขึ้นหรือใช้งานมากขึ้น มันสึกไป
ค่ะ
กระดูกมันก็ชิดกันเข้า มันชิดกันเข้าเคลื่อนไหวนิดเดียวมันก็ขัดกัน มันก็เกิดการอักเสบนะครับ
อืม ค่ะ
สารที่เป็นเจ้าปัญหาของเบาหวานไม่ว่าประเภทที่1ประเภทที่2มันลดลงไป
อืม
เพราะแน่นอนนะอาการเบาหวานของเรานะฮะที่มีน้ำตาลสูงมันก็จะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้น
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับรายการภูมิสมดุลกันอีกแล้วนะคะเรื่องราวที่จะนำเสนอในวันนี้ค่ะก็เป็นเรื่องของงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ไทยนะคะซึ่งก็ประกอบไปด้วยนักเภสัชศาสตร์นะคะนักเคมีชีวเคมีแล้วก็วิทยาการภูมิคุ้มกันนะคะซึ่งเป็นการคิดค้นสารสกัดธรรมชาติ5ชนิดนะคะก็ได้แก่ฝรั่งถั่วเหลืองงาดำบัวบกแล้วก็มังคุดนะคะที่ช่วยในการปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลจะเป็นยังไงนั้นนะคะไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องราวที่เราจะคุยกันในวันนี้นะคะเป็นปัญหาเรื่องของข้อเข่าเสื่อมค่ะหรือว่าข้ออักเสบนะคะซึ่งเป็นกันเยอะมากๆนะคะปัจจุบันในผู้สูงอายุนะคะตอนนี้ปานั่งอยู่กับท่านศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์วิริยะจิตรานะคะซึ่งเป็นหัวหน้าคณะนักวิจัย Operation BIM นะคะแล้วก็ท่านเป็นประธานกรรมการและก็กรรมการบริหารบริษัท Asian Phytoceutical จำกัดมหาชนหรือว่า APCO นั่นเองนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีจ้าปลา
ค่ะต้องเรียนถามอาจารย์ถึงปัญหาโรคข้อเข่าเสื่อมก่อนค่ะว่าในปัจจุบันประชากรไทยเป็นโรคนี้กันเยอะไหมคะอาจารย์
ส่วนใหญ่ ก็จะเป็นผู้หญิงเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องอายุ 50 ขึ้น
ผู้สูงอายุใช่ไหมคะ
แต่อายุผู้สูงอายุนะครับหลังจากปรับเปลี่ยนฮอร์โมนแล้ว
ค่ะ
ผมว่า 50% นะของคนที่ผู้หญิงอายุ 50 อ่ะ
อืม
เพราะ เราก็จะได้ยินอยู่บ่อยๆพ่อแม่เราพี่น้องเราอายุเยอะแล้วก็จะบ่นว่า
อืม คืออาการก็จะปวดเข่าอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ คนที่ไม่เคยปวดอาจจะไม่รู้ว่ามันทรมานขนาดไหน
อืมค่ะ
แต่จากที่ผมได้มีโอกาสสัมผัสกับท่านเหล่านี้แล้วรู้สึกว่าเมื่อเราทำให้ท่านเหล่านี้อาการหายไป โอ้ทำบุญเยอะมากเลย
อืม
นะฮะรู้สึกดีใจมากเขาเข้ามา แล้วก็ขอบคุณ
ค่ะ
นะขอบคุณเรา มันก็เลยทำให้เกิดกำลังใจต่อไปว่า ถ้าเราได้มีโอกาสที่จะพูดถึงงานวิจัยของเรา ได้ให้กว้างขวางขึ้น
ค่ะ
เราก็จะมีโอกาสได้ช่วยคนมากขึ้นนะครับ เพราะมันเป็นธรรมชาติทุกคนนะเมื่อถึงจุดหนึ่งมันต้องมีการเสื่อมเกิดขึ้น
อืมค่ะ
นะไม่มีใครสร้างอยู่ตลอดภาวะในร่างกายของเรา มันจะมีการสร้างและความเสื่อมตลอดเวลา อายุเยอะขึ้นมันก็เสื่อมมากขึ้นสร้างน้อยลง พอถึงภาวะหนึ่งมันไม่สร้างเลยมีแต่เสื่อมนะครับ
ค่ะ
ข้อเข่าก็เหมือนกันนะข้อเข่าเราดูรูปภาพตรงนี้นะครับ ข้อนี่คือภาพของเข่านะฮะทางด้านซ้ายและขวา นะฮะ แล้วที่ดูที่รูปทางขวาแล้วกันนะครับ ที่มีชี้นี่นะฮะที่อักษรชี้ลูกศรชี้ตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เราจะเห็นว่าข้างขวาเนี่ย ด้านหนึ่ง จะมีกระดูก2ชิ้นน่ะมันติดกัน
อืม
ทุกๆข้อ ในร่างกายของเราจะมีกระดูก2ชิ้น เคลื่อนไหวแล้วก็เสียดสีกันอยู่
ค่ะ
แต่ในทุกๆข้อมันที่กระดูก2ชิ้นก็จะมีผิวข้อหรือที่เรียกว่ากระดูกอ่อน ป้องกันการขัดเพื่อไม่ให้เกิดการเสียดสีจนกระทั่งอักเสบนะครับ
อืม
ทีนี้เมื่ออายุมากขึ้นหรือใช้งานมากขึ้น กระดูก อ่อนหรือกระดูกผิวข้อมันสึกไป
ค่ะ
กระดูกมันก็ชิดกันเข้า
อืม
มันชิดกันเข้าเคลื่อนไหวนิดเดียวมันก็ขัดกัน มันก็เกิดการอักเสบนะครับ
อืม ค่ะ
เหมือนเราจะทำอย่างไร สิ่งที่เราจะต้องทำในกรณีอย่างนี้นะฮะเพื่อให้เขาหายเจ็บก็คือประการแรกทีเดียวลดอาการอักเสบนะลดอาการอักเสบ แล้วก็2สร้างผิวข้อนั้นขึ้นมาใหม่นะครับ ปัจจุบันเนี่ยวิธีการที่จะลดอาการอักเสบหรือลดอาการปวดเขาก็ใช้ยากัน
อืม
ยาต้านการอักเสบนะฮะยาลดปวด
ค่ะ
แต่พอใช้ไปเนี่ยมันเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะครับ
มันก็เหมือนกับแค่รักษาอาการปวดทั่วไปอะไรชั่วคราวเหมือนเราทานยาแก้ปวดอย่างงั้นใช่ไหมคะอาจารย์
ชั่วคราวครับครับ ใช่ครับ แล้วก็ การที่จะสร้างกระดูกอ่อนขึ้นมา
ค่ะ
มันก็ยังไม่มีปรากฏชัดเจนว่าสามารถทำได้ด้วยยาแผนปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
แต่เรามีวิธีการที่ทำอย่างนั้นได้ ถ้าหากว่าเราทราบว่าอาการเหล่านี้ มันเกิดขึ้นจาก ภาวะในร่างกายของเรา เข้าสู่ภาวะที่ไม่สมดุลของภูมิคุ้มกัน
อืม
เมื่อเราเมื่อกี้เราพูดถึงอายุเยอะนะฮะ
ค่ะ
พออายุเยอะแล้วเนี่ยร่างกายจะมีการสร้างสารที่ทำให้เกิดความเสื่อมมากขึ้นมากขึ้นนะครับ กรณีนี้ก็คือเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันเริ่มทำงานเยอะเกินไปหลั่งสารเยอะเกินไป กรณีที่ข้อเข่ามันเจ็บนะฮะมีการทำลายมวลกระดูกโดยเฉพาะกระดูกอ่อนนะครับซึ่งก็เกิดขึ้นจากที่ร่างกายของเรามีเม็ดเลือดขาวที่หลั่งสารเยอะเกินไปนะครับ
ค่ะ
สารที่หลั่งเยอะเกินไปตรงนี้ก็มีสาร3ตัว TNF alpha interleukin 6 แล้วก็ interleukin 17 เป็นที่รู้กันในของนักภูมิคุ้มกันวิทยาว่า สารทั้ง 3 ตัวเนี่ยมันทำให้เกิดการอักเสบ แล้วก็ทำลายกระดูกตามข้อ เมื่อมันลดลงอาการอักเสบ การทำลายกระดูกก็จะลดลงได้นะครับ จากการที่เราใช้สารสกัดจากมังคุด งาดำ ถั่วเหลืองฝรั่งและบัวบก เฉพาะ องค์ประกอบที่สามารถทำงานกับเม็ดเลือดขาว ให้ไปปรับการหลั่งสารจากเม็ดเลือดขาว
ค่ะ
นะเข้ามาแล้วก็ใช้กับ ผู้มีปัญหามันทำหน้าที่อย่างไรนะครับ คนที่มีปัญหาที่บอกว่ามีการ หลั่งสาร 3 ตัวนี้เยอะเกินไป
ค่ะ
เราก็มีการใช้สูตรสูตรหนึ่งนะฮะผสมกันแล้วทดสอบ ในกลุ่มอาสาสมัครนะครับที่ไม่มี ปัญหานะฮะแต่ว่าใช้แคปซูลแป้ง
ค่ะ
เป็นตัวควบคุมนะฮะเราจะพบว่าสาร
ค่ะ
3 ตัวเนี่ย ระดับมันควรจะเป็น มาตรฐานอย่างนี้นะครับ แคปซูลที่เราทำขึ้นมาแล้วก็ทดสอบนะครับเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเนี่ยนะครับเพราะเมื่อเราวัดไปเจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูแล้วก็วัดดูว่าสารเหล่านี้มันมีมากน้อยอย่างไรเราก็พบว่าหลังจากวันที่ 15 ตัวแรก
อืม
มันเหลือแค่
ลดลงไปเยอะมากเลยนะคะ
7% ครับ 93% ทีเดียว
ค่ะ
ตัวที่ 2 เหลือ 65% และตัวที่ 3 เหลือ 50% สารซึ่งเป็นต้นตอของปัญหา
อืม ค่ะ
มันลดลงไปอย่างเนี้ย
อืม
อาการมันจะดีขึ้นไหม
อืมค่ะ
นะครับนี่คือการใช้หลักของวิทยาการภูมิคุ้มกัน ในการช่วย ปรับระดับคุณภาพชีวิตของผู้ที่มีปัญหา แล้วมันก็ไปแค่ไปทำงานกับเม็ดเลือดขาว ไม่ใช่เป็นยาแก้ปวดแล้วข้อมูลที่บอกว่าไอสาร3ตัวเนี่ย มันเป็นตัวที่ทำให้เกิดการอักเสบแล้วก็ทำลายกระดูก ผมก็ไม่ได้พูดเองนะ
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่นักภูมิคุ้มกันวิทยาเขายืนยันมาเป็นเวลาหลายปีแล้วนะครับ แล้วก็เป็นที่รู้กันไปเคาะดูอินเทอร์เน็ตได้นะฮะ
ค่ะ
ก็มีการยืนยันชัดเจนนะครับ
อืม
ทำไมพอใช้ไปแล้วเขาไม่ต้องไปผ่าเข่าอีกเลยทำไมหรือก็บอกว่าหายปวดหายปวดแค่นั้นแล้วไหนบอกว่ามันเสียดสีกันนะมันก็ยังเสียดสีกันตลอดใช่ไหม ความจริงมันเป็นอย่างนี้ครับ สิ่งที่เราใส่เข้ามาในแคปซูลเนี่ยคือสารสกัดจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบก องค์ประกอบที่ใส่เข้าไปนั่นนะมีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกอ่อน สร้างคอลลาเจนขึ้นมานะคอลลาเจนชนิดที่2นะซึ่งก็คือกระดูกอ่อนนั่นเอง
อืม อืม
ขึ้นมาระหว่าง ข้อตรงนั้น
ค่ะ
นะแล้วก็ทำให้การเสียดสีเนี่ยมันลดลงไป เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกใจ ทันที่เราใช้แคปซูลมีการสร้างมวลกระดูกเกิดขึ้นแล้ว สร้างไปนานๆมันก็ ไอการเสียดสีกันมันก็ลดลงลดลงนะครับเพราะฉะนั้นยิ่งใช้นานขึ้นกระดูกอ่อนนั่นก็สร้างมากขึ้นมากขึ้นแล้วภาวะที่จะสร้างมวลกระดูกขึ้นมาเองมันทำไม่ได้แล้วนะครับ
อืม
หรือทำได้ก็น้อยมากเสื่อมเร็วกว่าเพราะหน้าที่ของเราก็คือเราก็ต้องพยายามสร้างมันขึ้นมาช่วยสร้างขึ้นมาด้วยนะครับโดยการใช้งานวิจัยของเรานี่แหละครับ
ค่ะ
ซึ่งมีข้อมูลชัดเจนยืนยันจากการตรวจวัดเลือด ของคนที่ใช้แคปซูลนี้เช้า2แคปซูลเย็น2แคปซูลนะครับแล้วงานวิจัยของเราก็บอกว่า15วันนะตรวจเลือดออกมาแล้วไอสารที่มีปัญหาเนี่ยมันลดลงครับ
อืมตามข้อต่างๆในร่างกายก็คือใช้หลักการเดียวกันหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่หลักการเดียวครับคนที่เป็นกระดูกทับเส้น
ค่ะ
นะฮะคนที่เป็นไหล่ติดไหล่ปวดข้อปวดนะ
ค่ะ
อาการเดียวกัน
อ๋อเหมือนกันหมดเลยไม่ใช่เฉพาะแค่ข้อเข่าอย่างเดียวอ๋อ
นะเหมือนกันหมด ครับ กระดูกทับเส้นก็ใช้เวลานานหน่อยนะ
ค่ะ
ก็มากกว่าสักอีก ข้อเข่านี่ใช้เวลารวดเร็วมาก
ค่ะ
กระดูกทับเส้นก็ใช้นานหน่อยนะใช้นานกว่านั้นนิดนึงแต่ที่ผ่านมาก็คือเราก็ได้ช่วยคนนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องเรียนว่าจากการที่เรา ช่วยคนที่มีอาการเหล่านี้จำนวนมาก เราก็มีความภาคภูมิใจนะครับแล้วก็มีความภาคภูมิใจนับวันนับวันจะมีคน เข้ามาก็ขอบคุณเรามากขึ้นมากขึ้น ผมก็คิดว่านี่เป็นอีก สูตรหนึ่งนะ ที่เรากำลังใช้ช่วยชีวิตยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทย นะฮะแล้วขณะนี้ ก็เริ่มมีการนำออกสู่ต่างประเทศนะครับ
อืม
เราก็คิดว่านอกจากจะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทยแล้ว อาจจะมีโอกาสช่วยยกระดับเศรษฐกิจของประเทศไทยนะแม้แต่เพียงน้อยนิด
เศรษฐกิจไทย
แต่เราก็ดีใจว่าเราก็มีโอกาสได้ช่วยนะครับแล้ว นี่คือความภาคภูมิใจนะของคณะนักวิทยาออเปอเรชั่นหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งเราก็อยากจะมอบ งานชิ้นนี้ให้เป็นมรดกของคนไทยครับ
ค่ะก็สามารถโทรเข้ามาได้ที่หมายเลขสายด่วน 1154 นะคะหรือว่าโทร 02-646-4800 นะคะหรือว่าอยากจะมาพบอาจารย์ใช่ไหมคะ
ก็ได้ครับในวันทำงาน
ค่ะ
จะเป็นวันจันทร์และวันพุธ บ่าย 2 ถึงบ่าย 4 นะครับที่ตึก
ค่ะ
AIA ชั้น 30 หรือถ้าหากไม่ใช่เวลาทำงานวันทำงาน
ค่ะ
วันเสาร์ที่
ค่ะ
2 ของเดือน วันเสาร์ที่ 4 ของเดือน เวลาบ่ายโมงถึงบ่าย 3 โมง
ค่ะ
เอสพลานาด
ห้างสรรพสินค้าเอสพลานาดนะคะ
ห้างสรรพสินค้าชั้น 3 นะครับก็เชิญได้ครับ
ค่ะ ค่ะแล้วนั่นก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับผู้ที่ต้องการจะดูแลปัญหาสุขภาพด้วยการปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลนะคะต่อไปค่ะเป็นอีกปัญหาหนึ่งนะคะซึ่งงานวิจัยของอาจารย์สามารถที่จะดูแลปัญหานี้ได้เช่นเดียวกันนะคะเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ ตอนนี้ปลานั่งอยู่กับท่านศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์วิริยะจิตรานะคะซึ่งท่านเป็นหัวหน้าคณะนักวิจัย Operation BIM นะคะแล้วก็เป็นประธานกรรมการและกรรมการบริหารบริษัท Asian Phytoceutical จำกัดมหาชนหรือว่า APCO นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะก่อนอื่นต้องเรียนถามอาจารย์ถึงโรคเบาหวานนะคะอาจารย์ว่าในปัจจุบันเนี่ยมีคนที่เป็นโรคนี้แล้วก็
สวัสดีจ้าปลา
เลือกที่จะรักษาด้วยการทานยาเบาหวานซึ่งจริงๆก็ไม่ได้เรียกว่าเลือกเพราะว่ามันไม่มีวิธีอื่นใช่ไหมคะอาจารย์นอกจากการ
ครับ
ทานยาเป็นประจำทุกวันอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอยากจะถามอาจารย์ว่าในระยะยาวมันจะมีผลข้างเคียงอะไรไหมคะ
โอเค ก่อนที่ตอบปัญหาตรงนั้นผมก็อยากจะบอกว่า เบาหวาน ก็เป็นอาการหนึ่งของการแพ้ภูมิตัวเองเม็ดเลือดขาวของเราหลั่งสารป้องกันตัวเองมากเกินไป ก็ทำให้เกิดการโจมตีตัวเราเองนะครับ
ค่ะ
สารที่เม็ดเลือดขาวหลั่งออกมาเนี่ยก็มีสาร3ตัวนะที่จะทำให้เกิดอาการเบาหวาน ไม่ว่าประเภทที่1หรือประเภทที่2วิธีการที่ พวกเราดูแลอาการเบาหวานปัจจุบันก็คือไปลดน้ำตาล
ค่ะ
นะลดน้ำตาลในเลือด ซึ่งมันก็ลดได้ แต่เราก็พบว่ามันจะต้องเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็น่าจะมีวิธีการใหม่ที่จะทำตรงนั้นได้ คณะนักวิจัยของเราก็หวังที่จะสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุลเพื่อให้เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ แล้วเราสร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุลได้อย่างไร เราสร้างภูมิคุ้มกันโดยให้กินอาหารเข้าไปแล้วก็ค่อยปรับร่างกายให้มีเม็ดเลือดขาวที่ทำงานกลับสู่สภาพปกติอะไรที่ทำมากไปหลั่งสารมากเกินไปก็หลั่งสารให้น้อยลง เมื่อหลั่งสารให้น้อยลงอาการแพ้ภูมิตัวเองก็จะลดลง TNF alpha interferon gamma แล้วก็ interleukin 17 นะครับ
ค่ะ
สาร3ตัวเนี้ยเมื่อมากเกินไปแล้วก็ทำให้เกิดทั้งเบาหวานประเภทที่1และประเภทที่2สาเหตุที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่า มันเข้าไปโจมตีตับอ่อนซึ่งเป็นบริเวณที่มี beta cell ซึ่งหลั่งสารอินซูลินอยู่ เวลาตับอ่อนถูกโจมตี beta cell ถูกโจมตีการหลั่งสารอินซูลินมันก็น้อยลง
ค่ะ
น้ำตาลก็อยู่ในเลือดสูงขึ้น
อืม
ก็เกิดอาการเบาหวานนะครับ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันถึงแม้ว่าร่างกายของเราจะมีอินซูลินอยู่มากพอ สามารถที่จะพาน้ำตาลไปเลี้ยงส่วนต่างๆร่างกายอยู่มากแล้ว แต่ถ้าหากเกิดการดื้อต่ออินซูลินขึ้นมา อินซูลินก็ทำหน้าที่ไม่ได้
อืม
ก็เกิดเป็นเบาหวานเหมือนกัน
ค่ะ
น้ำตาลก็ในเลือดก็สูงเบาหวานประเภทนี้เรียกว่าเบาหวานประเภทที่2เบาหวานประเภทที่2เนี่ย เราลดลงมาได้ทันทีถ้าหากเราลดสาร2ตัวที่มีปัญหาตรงนั้นก็คือ TNF alpha และ interferon gamma ลดลงมาปั๊บ
ค่ะ
การดื้อต่ออินซูลินก็จะหายไปนะครับแต่ตัวที่3ที่เรายังไม่พูดถึงคือ interleukin 17 สาร interleukin 17 คือสารที่ เม็ดเลือดขาว TH17 เม็ดเลือดขาว T helper 17 หลั่งออกมาแล้วก็ทำให้เกิดการแพ้ภูมิตัวเองในส่วนที่ไม่ดีก็คือทำให้เกิดการแพ้ภูมิตัวเองเมื่อมีการหลั่งเยอะเกินไป ผมขอเน้นตรงนี้อีกนิดหนึ่ง สิ่งที่เราทำงานวิจัยที่เราทำเราก็หวังว่าจะให้เกิดสูตรอาหาร ที่เข้าไปในร่างกายแล้วปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายของเราก็ดูแลสุขภาพด้วยตัวเราเอง
ค่ะ
เราไม่ได้บอกว่าเป็นยานะฮะเราก็เพียงบอกว่าให้ร่างกายควบคุมตัวเองกลับสู่สภาพ
ค่ะ
สภาพปกติได้นะครับ
ค่ะ
กรณีสูตรที่เราใช้วิจัยมาแล้วใช้กับผู้มีปัญหาเบาหวานเราก็ต้องลดสาร3ตัวที่เป็นปัญหาของเบาหวานนั้น
ค่ะ
นะฮะก็คือ เนี่ย TNF alpha นะฮะ แล้วก็ interferon gamma แล้วก็ interleukin 17 ในผู้ป่วย
ค่ะ
เบาหวานเนี่ยสาร3ตัวนี้จะสูงเราจะให้ใช้ สิ่งที่เราวิจัยขึ้นมานะฮะซึ่งแทนด้วยสีน้ำเงินสีฟ้าเข้มนี่นะครับ
ค่ะ
หากมันไม่ได้ทำอะไร มันก็ควรจะหลั่งสารร่างกายควรจะหลั่งสาร3ตัวนี้เท่ากัน
เท่ากันค่ะ
แต่ปรากฏว่าจากการวัดดูของอาสาสมัครชุดนี้หลังจาก15วัน มันหลั่งลงมาเหลือ
อืม
35% นะครับหมายความว่าลดไป
ค่ะ
65% นะครับตัวที่2มันลดเหลือ 62% ลดไป
ค่ะ
38% ตัวที่3มันลดไป 50% เพราะฉะนั้นสารที่เป็นเจ้าปัญหาของเบาหวานไม่ว่าประเภทที่1ประเภทที่2มันลดลงไป
อืม อืม
เพราะแน่นอนอะอาการเบาหวานของเรานะฮะที่มีน้ำตาลสูงมันก็จะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นเป็นอาการที่เราใช้
ค่ะ
ภูมิคุ้มกัน ใน คนที่มีปัญหานะที่มีภูมิคุ้มกันเยอะไปทำให้เกิดการแพ้ภูมิตัวเองกลับสู่สภาพภูมิสมดุลแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยตัวเราเอง
ค่ะ
เพราะเราไม่ได้ใช้ยานะฮะ
ค่ะ
เราใช้อาหารซึ่งทำจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบก แต่ละตัวก็ไม่เคยมีปัญหาใดๆนะครับ
ค่ะ
หลายๆคนจะพูดว่าอ้าวของเราก็ไม่มีงาดำอยู่นะ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยงาดำเริ่มจะมีการพูดกันต่อกันแล้วจริงๆก็จะอยู่ ในเว็บไซต์ของสสสนะ
ค่ะ
เขาบอกว่างาดำเนี่ยถ้าใช้ไม่ควบคุมเนี่ยจะมีปัญหาอาจจะทำให้เกิดมะเร็งที่ลำไส้ใหญ่ได้
อืม
นะฮะลองไปดูที่สสสนะครับ
ค่ะ
เราทราบเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเมื่อเราเอางาดำมาใช้เรากำจัดอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากตรงนั้นสารที่จะทำให้เกิดตรงนั้นเราทำลายมาแล้ว
อืมคือเราเลือกแต่ส่วนที่มันมีประโยชน์
นะครับ
ออกมาใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ มันจะติดมาด้วยแต่ว่าเราทำลายไอ้ส่วนที่มีปัญหาไปแล้วนะครับแล้วเราก็ใช้แต่น้อยเพื่อไปเสริมกับไอ้สิ่งที่ส่วนอื่นๆที่เราควบคุมเข้าไปเสริมด้วยกันนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ผลข้างเคียงจากงาดำแม้ว่าจะระยะยาวในสูตรของเราไม่มากแล้วก็ควบคุมได้ไม่มีผลข้างเคียงตรงนั้น
ค่ะ
นะคนที่เข้ามาก็พบว่าหนึ่งเขากลัวว่ามันจะสะสม
อืม
ยามันจะสะสมที่ตับแล้วก็เมื่อมันในที่สุดมันต้องถูกทำลายที่ไตตับก็ทำงานหนักไตก็ทำงานมาก พอไตทำตับทำงานหนักมากๆก็เกิดตับเสื่อมไตก็เกิดภาวะไตวาย
อืม
พอไตวายก็ ตายไว
ตายไว
นะครับ
ค่ะ
แล้วคนที่เป็นเบาหวานไม่ตายจากเพราะหวานตาย
ค่ะ
นะก็เกิดจากภาวะไตที่วายนั่นเองหรือเกิดจากโรคหัวใจนะครับต้องการที่จะมีทางเลือกใหม่ เราก็แนะนำว่าใช้คู่กันไปก่อนนะครับเพราะอย่าไปหยุดทันทีเพราะหยุดทันทีน้ำตาลอาจจะเพิ่มขึ้นทันทีก็ได้ก็อันตรายอยู่นะครับใช้คู่กันไปแล้วค่อยๆปรับนะฮะเมื่อน้ำตาลลดลงไปแล้วซึ่งจากการวัดด้วยตัวเราเองหรือที่หมอเขาบอกนะครับเราก็ปรับขนาดการใช้
ค่ะ
ของยาก็ได้นะครับ
อืม
เมื่อเราควบคุมได้ระดับหนึ่งสิ่งที่เราควรจะทำก็คือลดขนาดการใช้ลงนะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็มีคนที่สามารถที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ของเราอย่างเดียวดูแลอาการเบาหวานแล้วก็ ลดขนาดการใช้ลงเรื่อยๆเมื่อถึงจุดที่เขารู้ว่าเขาควบคุมได้แล้วนะครับ สาเหตุที่แผลไม่ค่อยหาย เพราะมีการติดเชื้อนะครับ เชื้อโรคเนี่ย มันชอบหวาน
อืม
ในเม็ดเลือดของเรามันหวาน
ค่ะ
เชื้อมันเจริญเร็ว
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นมันไม่หายง่ายๆแล้วปัจจุบันเนี่ยถ้ามันอยู่ยาวแล้วเราใช้ยาแล้วไม่หายมันก็เกิดการดื้อยาด้วย นะ
อืมค่ะ
เมื่อดื้อยาแล้วมันไม่ตายง่ายๆมันก็ลามไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่า 1จัดการกับเชื้อที่ดื้อยาตรงนี้แล้ว2ถึงลดน้ำตาลลงมา
อืม อืม
ซึ่งตรงนี้เราต้องทำคู่กับแพทย์ที่เราดูแลตรงนั้น
ค่ะ
ได้มีวิธีการปรับ
คือเหมือนกับว่าช่วยกันดูแลได้ก็จะง่ายขึ้นใช่ไหมคะ
ใช้กันดูแลครับ ครับหลักการคือไอ้เชื้อที่ดื้อยานั้นจัดการก่อนแล้วหลังจากนั้นค่อยมาดูแลเบาหวานทีหลังอันนี้มันจะลึกเกินไป
อืม อืม อืมค่ะ
แต่ผมไม่ได้บอกว่าทุกๆรายเนี่ยจะต้องเข้ามาหาเรานะ
ค่ะ
ถ้าหากว่าสามารถหายได้ด้วยวิธีอื่น
อืม
ก็ดีนะครับ
ค่ะ
แต่คำถามก็คือ
อืม
มันทำไมมันถึงหายยากก็เพราะว่า ในสภาวะที่มีน้ำตาลสูงเนี่ยเชื้อมันเจริญเร็วครับ
ก็สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่แล้วอาจจะมีปัญหาเรื่องของโรคเบาหวานอยู่ในขณะนี้นะคะก็สามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาสอบถามได้นะคะรายละเอียดต่างๆนะคะเกี่ยวกับงานวิจัยของอาจารย์นะคะได้ที่หมายเลขโทรศัพท์1154นะคะหรือว่าโทร 02-646-4800 ก็ได้นะคะอาจารย์หรือว่าถ้าอยากจะเข้ามาปรึกษาอาจารย์ได้ไหมคะ
ครับ ได้ครับ วันจันทร์และวันพุธ
ค่ะ
บ่าย 2 โมงถึงบ่าย 4 โมง
ค่ะ
นะครับเข้ามาที่อาคาร AIA สำนักงานใหญ่ของเรานะครับ
ค่ะ
ชั้น 30 ถนนรัชดาภิเษกนะครับ
ชั้น 30 ค่ะ
ก็โทรเข้ามาก่อนนะที่
ค่ะ
1154
ค่ะอาจารย์แล้วถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ล่ะคะอาจารย์ถ้าอยากจะเข้ามาวันหยุดอย่างเงี้ยค่ะได้ไหมคะ
ครับมาวันเสาร์ได้ครับแต่ต้องเป็นเสาร์ที่ 2 ของเดือนนะครับแล้วก็เสาร์ที่ 4 ของเดือน
ค่ะ
แล้วก็ระหว่างบ่ายโมงถึงบ่าย 3 โมงนะครับ
ค่ะ
ที่ เอสพลานาด ชั้น
ค่ะ
3 ผมจะนั่งอยู่ที่ศูนย์แนะนำผลิตภัณฑ์แนะนำการใช้ผลิตภัณฑ์ของเราที่นั่นครับ
ค่ะค่ะวัน
ตอนนี้คิวมันก็อาจจะยาวหน่อยนะครับโทรเข้ามาก่อนก็ดีนะครับ
โทรเข้ามาแจ้งก่อนใช่ไหมคะ
เบอร์ที่ 1154 ครับ
1154นะคะหรือว่า 02-646-4800 นะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์วิริยะจิตราอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบพระคุณค่ะ